โอเคอลิส51 51แล้วอะไรต่อ two
62
52นิ้วขึ้นมาครับ นิ้วขึ้นมาเร็ว52 53 54 55 56อีก2นิ้วครับ57แล้วก็
8
58อันนี้ต้องเป็น58นะนี่เลข8นะครับอันนี้ this one eight อลิสครับนี่ eight เลข8เลข8โอเคเก่งมากอันนี้ถูก right โอเคอันนี้62เพิ่มอีก5นิ้ว63 4
5 6 6 6 7
6 7
ตรงไหน
ต้องเป็นเลข7ครับอ่าฮะอ่าฮะอันนี้ถูกต้องอันนี้51ละบวกอีก8นิ้ว52นับครับ53 54
4 55
50 56อีก3นิ้วครับ57
58 59
59
ตรงไหน
นี่เลข9ปะโอเค last one 90บวก1เป็น
100
90แล้วก็90
รู้แล้ว
เก่งมากรู้ได้ไงเนี่ย
แบลมาให้ดู
โอเค show me show me
จะว่าสีก่อนก็ได้
เอาไปสีก่อนเอาไปสีก่อนแล้วก็โชว์นะ